ฝันเห็นกวางเข้าบ้าน ทำนายฝันเห็นกวางเข้าบ้านด้านการเงิน เรียกได้ว่าว้าเหว่วิเวกวังเวงมาก เพราะสิ่งที่หวังไว้ก็ไม่ได้ดังหวัง เงินทองที่อยู่ในมือก็มีน้อยยกว่าที่คิดทำให้เกิดความเศร้าลึกๆในใจได้ แต่ก็จะเป็นเพียงระยะหนึ่งเท่านั้น ขอให้รักษาสภาพจิตใจให้เข้มแข็งสดชื่นเข้าไว้ ทำนายฝันเห็นกวางเข้าบ้านด้านการงาน ช่วงนี้อาจจะทำให้คุณต้องเหนื่อยใจอยู่บ้างเพราะต้องหาทางออกให้กับธุรกิจของตน ขอให้คุณใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำแก้ไขไปส่วนในบางดวงก็มีเกณฑ์ว่าจะมีการย้ายสาย งานย้ายตำแหน่งหรือจบสิ้นโครงงานเก่าๆที่ค้างอยู่ด้วยเช่นกัน ทำนายฝันเห็นกวางเข้าบ้านด้านความรัก ความรักของคุณช่วงนี้ขอให้คุณใจเย็นๆ เพราะอาจมีอุปสรรคนิดหน่อยเช่นผู้ใหญ่ไม่เห็นชอบด้วยอาจทำให้คุณต้องคิดหนักอยู่บ้าง ทำนายฝันเห็นกวางเข้าบ้านด้านสุขภาพ ผู้ที่เคยเจ็บป่วยและรักษาตัวมาเป็นเวลานานช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าสุขภาพของคุณจะดีขึ้นทุกวันคืนและหายในที่สุด